2 4 6 8 10 10 12 คนครับผม โอ้โห ดีใจไหม ตอนนี้เราหาคนมาเสริมทีมแบบด่วนๆเลยนะครับ หลังจากที่พี่ๆเขาลาวงอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ถ้าวันละ2 ชั่วโมงนี่กำลังดีเลย ซ้อมถึง4 ทุ่มกันไหมพวกเรา ครับผมสวัสดีผู้ชมและ FC ทุกท่านเลยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel
ประถมอินดี้
ครับผมตอนนี้อยู่กับทีมแตรวงอินดี้จูเนียร์นะครับผมคลิปที่แล้วมีอยู่ 9 คนคลิปนี้มาดูกันว่ามีกี่คนครับผม2 4 6 8 10 10 12 คนครับผม โอ้โห ดีใจไหม ตอนนี้เราหาคนมาเสริมทีมแบบด่วนๆเลยนะครับ หลังจากที่พี่ๆเขาลาวงอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ปีนี้ก็มีม.6 มีพี่พีพี่ช้างแล้วก็พี่ตองนะครับนะก็ได้อำลาวงอย่างเป็นทางการภายในเดือนนี้แล้วนะครับ วันนี้ก็วันที่ 12 มิถุนายนนะครับนะพี่ช้างกับพี่พีไปแล้วเหลือพี่ตองอีกนะครับนะเราก็เลยจัดทีมมาเสริมทัพแบบด่วนๆเลย หลังจากที่วันนั้นที่เราไปวัดเจริญศรีราชแล้วก็ประสบปัญหาหนักเลยนะครับ ก็คือนะวันนั้นพี่โอลาแบบด่วนๆเราก็เลยไม่ได้เตรียมทีมไว้นะครับ ปรากฏว่าครูต้องไปตีแทน ในตำแหน่งของกลองนะครับนะก็เลยรู้อุ้ยถ้าเจอปัญหาแบบนี้อีกครั้งหนึ่งเราตายแน่นะผมก็เลยรีบแก้ปัญหาวงแบบด่วนๆเลยนะทีแรกว่าไม่มีแผนที่จะรับคนเพิ่มนะครับนะเพราะว่าแค่นี้มันก็แน่นแล้วเราอยากจะนั่งไปออกงานแบบสบายๆนะครับแต่ว่าไปไปมาๆเฮ้ยมันไม่ได้วะนะไหนๆก็รถก็พอนั่งแล้วนะครับเต็มที่ก็20 คนนะคุณหมูก็เลยโอเคเดี๋ยวเราจะเอาคนมาเพิ่มให้มันครบตำแหน่งดีกว่านะครับทั้งตำแหน่งที่ออกไปแล้วก็ตำแหน่งที่น่าจะต้องเอามาเสริมนะครับเดี๋ยววันนี้จะพามาดูว่าสมาชิกของเรามีใครบ้างนะครับ คนแรกเลยนะครับมือแซกของเรานะครับผมนี่หัวหน้าแฮปปี้ แล้วก็ฝั่งนี้มีน้องเจเจ นี่ครับล่าสุดเลยนะครับหลายท่านที่ติดตามเพจก็คงได้ข่าวแล้วนะครับน้องมุกก็ขอสละสิทธิ์แตรวงไปเพราะว่าผู้ปกครองก็ไม่โอเคนะครับแล้วก็สุขภาพร่างกายเห็นว่าน้องไม่ค่อยดีด้วยนะครับเราก็เลยได้เพื่อนของน้องมุกมาแทนนะวันนี้น้องดีมครับผม วันนี้ดีมเราจะมาเริ่มนับหนึ่งกับพวกเรานะฝากเจเจด้วยนะ อะไรอ๋อมาลูก หนีบแขนหนีบแขนหนีบแขน <laughs> วันนี้น้องดีมจะมาเริ่มนับหนึ่งกับพวกเรานะครับแต่ว่าไม่มีปัญหานะเพราะว่านะข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเจเจจะได้มีเพื่อนแล้วก็ดีมก็จะได้มีเพื่อนด้วยนะเพราะว่าอยู่ชั้นเดียวกันใช่ไหม น้องดีมอยู่ป.5 นะส่วนคนอื่นก็ นะฝั่งนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับบักโน้ตกับบักปามนะครับฝั่งนี้ก็บักจิ๋วกับบักเบียร์นะครับฝั่งนี้ก็บักก้าวเจ๊จุกนะครับเจ๊จุกแล้วก็ที่มาเสริมอีก2คนก็จะเป็นนี่หัวหน้าหนูดีครับผมนี่ หัวหน้าหนูดีนี่ก็มีมาแทนตำแหน่งตากล้องนะครับตากล้องแล้วก็นะหนูดีก็เล่นดนตรีได้หลายอย่างด้วยนะครับนะก็คือเขาหัวไวนะครับเขาเป็นพวกแบบให้เล่นอะไรก็ได้ประมาณนี้นะครับก็ไม่น่ามีปัญหานะครับแต่ว่าตอนนี้ให้ standby มือฉาบไปก่อนนะ ตีฉาบไปก่อนเพราะว่าล่าสุดเฟสลาออกนะครับนะเฟสนี่น่ารักนะครับเฟสนี่เป็นคนแรกเลยที่พาผู้ปกครองมาลาออกนะเป็นคนอื่นก็ค่อยๆหนีไปหายไปเรื่อยๆ หายไปแบบไม่บอกไม่กล่าวนะครับแต่เฟสนี่เขารู้ตัวว่าเขาไม่ไหวนะครับเขาก็เลยพาผู้ปกครองมาลาออกนะครับนะแล้วก็อีกคนนึงนะครับผมน้องวินนะครับผมวินนี่อยู่ป .6 แล้วนะครับนะก็รุ่นเดียวกับ9รุ่นเดียวกันจริงหรอวะ <laughs> วินนี่ก็มาแทนมาในตำแหน่งมือกลองใหญ่แล้วก็คนเข็นรถนะครับนะคุณหมูก็หาคนรูปร่างใหญ่แล้วก็ที่ตีกลองใหญ่เป็นตอนนี้เหลืออยู่คนเดียว มือกลองใหญ่เหลืออยู่คนเดียวก็คือวินนี่แหละนะครับทั้ง3คนนี้ก็ผ่านการพิจารณาจากคุณหมูนะอย่างเป็นอย่างดีนะครับว่าน่าจะไปกับวงเราได้ มั้ง <laughs> เดี๋ยวคอยดูกันไปเรื่อยๆนะครับว่าพวกเขาจะไปรอดหรือเปล่านะครับแล้วก็ดูการยืนระยะเอานะครับนี่เหมือนพวกพี่ๆเขาเนี่ยยืนระยะได้นานก็เท่ากับผ่านเนาะ แล้วเราก็จะจบม.6 ไปด้วยกัน อย่าง สวัสดิภาพ วันนี้เป็น12คนแล้วนะครับจากที่เราซ้อมกันเหงาๆมา 2-3 สัปดาห์แล้วนะครับสำหรับแตรวงอินดี้จูเนียร์นะของอินดี้จูเนียร์เราจะซ้อมกันวันพุธพฤหัสนะครับซ้อมเพื่อเก็บเพลงนะครับวันนี้ชุดไหนครับ ยินดีครับ
ชุดหกค่ะ
ชุด6นะครับผมชุด6มีเพลงอะไรบ้างเนาะนี่ ชุด6ขออยู่ด้วยคนคอยน้อง12เดือนรอวันอะไรนะยินดี
รอวันเข้าเวร
รอวัน เธอว่างรอวันเธอว่างแล้วก็เข้าเวรรอแล้วก็หัวใจมักง่ายวันนี้คิดว่าจะจบเลยไหม ยินดี
ดูก่อนค่ะ เพราะว่าบางเพลงเราก็ยังไม่
บางเพลงยากเหมือนอาทิตย์ที่แล้วนะอาทิตย์ที่แล้วก็ชุดเดียวก็ซัดไป2สัปดาห์เหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าพวกเขาจะไหวหรือเปล่านะครับส่วนมือคีย์บอร์ดก็ ไม่มีตัวตนนะครับตอนนี้ <laughs> นี่ตีกลองมา 2-3 อาทิตย์แล้วเป็นไงบ้างเนี่ยพอจะไปวัดไปวาได้ไหม
ยังค่ะตอนนี้อยู่หน้าวัด
<laughs> อยู่หน้าวัดก็คือเขากำลังแห่อยู่นะครับ หมายถึงแห่เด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 แห่ไปเผานะ นี่จะบอกว่าน้องชุดใหม่ชุดเล็กๆที่มาหัดใหม่นะครูกำลังหาดาวรุ่งป .4 อยู่เชื่อไหมมีอยู่คนเดียวที่อยู่ในสายตาพวกพี่ๆเขาที่ว่าพอจะไปวัดไปวาได้พอจะเก่งกว่าเพื่อน รู้ไหมใคร น้องเขา น้องเจเจ เขาบอกน้องเจเจเก่งซึ่งครูยังไม่เห็นนะตอนนี้นะเดี๋ยวคอยดูแล้วกันนะครับว่าฝีมือน้องเจเจเป็นไงน้องเป่าเทนเนอร์ หรือไม่ก็นี่เลยเอาน้องเจเจน่ะมาเล่นคีย์บอร์ดเลย เพราะว่าไอ้ฝนไม่เอาไอ้ฝนไม่ไหวนะผู้ปกครองไม่เอาด้วยนะเพราะฉะนั้นเราหาคนนิ่งๆมาก่อนนะครับนะก็ตั้งจริงๆตั้งเป้าไว้ว่าถ้าเกิดว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยเราไม่ได้มือคีย์บอร์ดมาไม่ได้ดาวรุ่งป .4 มาจากเมโลเดียนเราก็จะเอาเจเจนี่แหละเล่นคีย์บอร์ด แล้วก็ให้ไอ้นี่มันเป่าไปคนเดียว <laughs> เออไม่เราไม่ได้ต้องการทีมแซกอยู่แล้วเราหวังจะโละทีมแซกอยู่แล้วก็เหลือน้อยๆไปก็เป็นอะไรล่ะ ไม่น้องบอกไม่รู้แล้วแต่ครูน้องบอกแล้วแต่ครูใช่ไหมเจเจ
ไม่ค่ะ
ใช่ไหมเจเจ
มั้งนะคะ
มั้งไม่ได้ต้องบอกว่าอยากเล่น โอเคเดี๋ยวมาดูพวกเขาซ้อมแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับเพลงชุดที่6ครับผมเดี๋ยวซ้อมกันสักพักก่อนแล้วก็ค่อยโชว์แล้วกันเนาะ1 2 3ไป ทันไหมชี้ให้น้องดูดิเมื่อกี้ถึงไหน ตอนนี้ค่อยๆต่อไปนะครับทุกคนนะเพราะว่าเรามีน้องใหม่ด้วย เราจะไปแบบพืดๆไม่ได้เลยนะ อย่างบางคนอยู่มานานก็ยังไม่เข้าใจจังหวะเหมือนกันนะครับก็เอาให้ละเอียดเลยเก็บให้ละเอียดเลย รอบสอง จบนะดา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  ปะปะปะ ประมาณนี้ ลักษณะการต่อเพลงของเราก็จะเป็นประมาณนี้เหมือนทวนเพลงนะแต่ว่าของเรามีเด็กใหม่มาเยอะเราก็เลยแบบเหมือนต่อใหม่นะโชคดีที่ดาเขาได้แล้วนะดาหมดตังค์ไปหลายหมื่นนะช่วงดาต่อ ทั้งค่าเบี้ยเลี้ยงเขาแล้วก็ค่าขนมค่าโอ้โหถ้าเราฝึกสัก3 4 5 เดือนนะอ้วนอ้วนตุเลย อ้วนแข่งพี่แก้มบุ๋มเลยนะ เนี่ยเพราะว่าพวกเราไม่ทำอะไรวันๆพวกเราจะมานั่งต่อมันเนี่ยมันคือช่วงเข้าพรรษานะที่เราไม่ค่อยมีงานนะดากับพี่แก้มบุ๋มก็จะมานั่งครูก็จะทำงานอยู่ตรงนี้ครูก็จะนั่งฟังเขาพวกเขาก็จะต่อเพลงให้กันตรงนี้นะตั้งแต่ 5:30 ยันทุ่มบางวัน2 ทุ่มเลยนะครับ เนี่ยเราถึงว่าต้องเอาแบบคนที่แบบใจรักจริงๆแล้วก็ผู้ปกครองสนับสนุนจริงๆนะมานะครับไม่งั้นไม่ได้นะดึกขนาดนี้ผู้ปกครองมาเงินให้ลูกฉันไปทำอะไรวะอะไรเงี้ยนะอันนี้ดาแม่นแหละนะเหลือคนอื่นก็เดี๋ยวค่อยๆตามกันไปนะครับจริงๆวงเรานี่แบบรับงานแยกต่างหากได้เลยเนาะ ไม่แต่ถ้าวงเรารับงานแยกพี่เขาก็ไม่มีคนอีก <laughs> เหลือใครวะเนี่ยชุดใหญ่เลยใครพี่โอพี่แก้ม บุ๋มพี่แก้มเกตพี่หวานพี่พัด ออมนี่นับเลย ลูกผีลูกคนโอ้ยก็เหลือเยอะอยู่5 6 7 คนเดี๋ยวต่อไปนะครับเราให้หนูดีมา standby นะเพราะว่า เดี๋ยวพี่แอมก็จะไม่สะดวกมานะพอดีผมคุยกับพี่แอมเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยนะว่าอาจจะไม่สะดวกมาในเดือนนี้แหละนะในเดือนนี้แต่ว่าคุณหมูบอกว่าเดี๋ยวให้พี่แอมมาช่วยงานถึงช่วงเข้าพรรษานะครับนะพอเปิดฤดูกาลมาก็จะได้หายไปเลยอะไรเงี้ย <laughs> นะเพราะว่าเขาก็โตแล้วนะเขาโตแล้วน้องๆมาใหม่เยอะนะครับอาจจะอยู่กันยากนิดนึงนะครับ นะยิ่งพี่ๆเก่าๆที่อยู่มานานๆแล้วแบบพอมีน้องใหม่เจนใหม่มาผสมเยอะเนี่ยมันเขาก็แบบ รู้สึกอาจจะไม่ค่อยสบายใจนะครับเพราะอยากเปิดโอกาสให้น้องๆมากกว่าอะไรเงี้ยนะครับ นะก็นั่งคุยกับพี่แอมว่าอยากจะเปิดโอกาสให้น้องๆได้เฉิดฉายบ้างนะถ้าเกิดว่าเราคาอยู่เงี้ยก็น้องๆก็ไม่ได้เกิดสักทีอะไรประมาณเนี้ยนะ ก็เลยคุยกันว่าอ่ะโอเคเดี๋ยวหมดฤดูกาลนี้ก่อนนะพี่แอมค่อยหายไปแล้วกันนะครับประมาณนี้ น้องมาวันแรกอาจจะงงๆนิดนึงนะครับว่าจูนต้องจูนสมองอีกนะไม่เป็นไรนะค่อยๆปรับตัวไปเดี๋ยวก็เข้าเหมือนเจเจเนี่ยไปประมาณนั่งนิ่งแล้วเพราะว่าเพลงได้หมดแล้วใช่ไหมโอ้โหคุณมันเหนือมนุษย์ <laughs> คุณได้เพลงเร็วเกินไปเจเจคุณต้องทำท่ามึนๆหน่อยมาถึงปียังเนี่ย ไม่ถึงเพิ่งจะเข้ามาเดือนไหนเนี่ย ปีนี้แหละเจเจปีนี้แหละแต่จำไม่ได้ว่าเดือนไหนปิดเทอมใช่ไหมเจเจเข้ามาช่วงปิดน่าจะเมษาครูตีให้เมษาไปเจเจมาเมษาเดือนพฤษภามิถุนาเพิ่งจะมาได้2 เดือนกว่าๆเองอ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูกันต่อไปนะครับแล้วก็ช่วยกันเป็นกำลังใจให้พวกเขาด้วยนะทีมงานแตรวงอินดี้จูเนียร์นะครับผม โอเคหมดเวลาแล้วจะ 6:30แล้ววันนี้ได้แค่3เพลงนะเมื่อกี้จะเกือบได้เพลงที่4แล้วแต่ว่าดูแล้วมันก็ไม่น่าทันนะเดี๋ยวเราทวน3เพลงที่เราเล่นมาก่อนนะครับอ่ะโอเคมาดูกันไม่เล่น3เพลงขออยู่ด้วยคนคอยน้อง12เดือนแล้วก็รอวันเธอว่างครับผมจังหวะมา เราจะเล่นจังหวะซ้อมนะครับเล่นจังหวะซ้อมที่แบบไม่เร็วมากนะเด็กๆเขาจะได้เป่าได้นะครับ จบเพลงพอดี กว่าจะจัดโน้ตเสร็จจบเพลงพอดี เบียร์ ใจเย็นอย่าเร่งอย่าเร่ง ประมาณนี้นะครับนะก็ยังไม่มั่นใจเฉยๆนะครับถ้าเกิดพวกเขามั่นใจแล้วเชื่อว่าอู้แข็งเพราะว่าจังหวะอะไรได้หมดแล้วแหละพวกส่วนเพลงอะไรเนี่ยเริ่มได้แล้วถ้าเกิดว่ามั่นใจมานี่โอ้โหมีนัวแน่นอนนะครับทีมนี้โอเควันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ต่อเพิ่มเนาะอีก2เพลงให้จบนะครับทีแรกว่าจะดันให้จบภายในวันเดียวก็ไม่น่าได้เวลาไม่พอนะครับถ้าวันละ2ชั่วโมงนี่กำลังดีเลยซ้อมถึง4 ทุ่มกันไหมพวกเรา <laughs> ไม่ต้องพักผ่อนกันเลย <laughs> เราไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับเอาถึง 6:30 ก็พอนะครับกลับบ้านไปพักผ่อนแล้วก็มีเวลาทำการบ้านเนาะวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ เริ่มระแวงแล้วว่าครูจะปัดกล้องหนีหรือเปล่า <laughs>